ชื่อว่า ทรงล่วงความสงสัยได้ เพราะพระองค์ทรงล่วง คือทรงข้ามความสงสัยได้แล้ว ชื่อว่าทรงปราศจากการถามว่าอย่างไรอย่างไร เพราะพระองค์ปราศจากการถามอย่างไรอย่างไร เห็นป่านนี้ นี้อย่างไร นี้อย่างไร จริงอยู่ พระศาสดาไม่เหมือนคนจำนวนมาก ที่ยังมีความสงสัยว่า ต้นไม้นี้ชื่อต้นอะไร ตำบลนี้ วงเล็บ ชื่อตำบลอะไร วงเล็บปิด อำเภอนี้ วงเล็บ หรือจังหวัดนี้ ชื่ออำเภอหรือจังหวัดอะไร วงเล็บปิด แคว้นนี้ชื่อแคว้นอะไร ทำไมนะ ต้นไม้นี้จึงมีลำต้นตรง ต้นไม้นี้มีลำต้นคด ทำไมจึงมีหนาม บางต้นตรง บางต้นคด บางดอกกลิ่นหอม บางดอกกลิ่นเหม็น บางผลหวาน บางผลไม่หวาน จริงอย่างนั้น พระศาสดาทรงทราบว่า เพราะธาตุเหล่านี้หนาแน่น สิ่งนี้จึงเป็นอย่างนี้ จึงทรงเป็นผู้ปราศจากการถามอย่างไรอย่างไร โดยแท้ และสำหรับพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเหมือนผู้ที่ได้ฌานที่หนึ่งเป็นต้น มีความสงสัยในฌานที่สองเป็นต้น และถึงแม้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ยังมีความสงสัยด้วยอำนาจโวหารอยู่โดยแท้ เพราะยังไม่มีการตกลงใจตามความเป็นจริงด้วยสัพพัญญุตญาณ ท้าวสักกะท่านจึงทรงแสดงว่า ก็แล พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงปราศจากการถามว่าอย่างไรอย่างไร ในทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนี้ บทว่า จบความคิดแล้ว คือพระศาสดาของเราไม่เหมือนคนบางคนที่ไปจบความคิด คือเต็มมโนรสเอาแค่ศีล บ้างก็แค่วิปัสสนา บ้างก็แค่ฌานที่หนึ่ง ละถึง บ้างก็ด้วยเนวสัญญานาสัญญาสมาบัติ บ้างก็แค่ความเป็นพระโสดาบัน บ้างด้วยอรหัตตมรรค บ้างด้วยสาวกบารมีญาณ บ้างด้วยปัจเจกโพธิญาณ ท้าวสักกะทรงชี้ว่า ส่วนพระศาสดาของเรา ทรงจบความคิดด้วยสัพพัญญุตญาณ บทว่า อัจฉาสยัง อาทิพรหมจาริยัง เป็นปัทมาวิภัตติ ลงในอรรถแห่งตติยาวิภัตติ อธิบายว่า ทรงข้ามความสงสัยได้ ทรงปราศจากการถามว่าอย่างไรอย่างไร ทรงสิ้นสุดความคิด ด้วยข้อปฏิบัติอันเป็นเบื้องต้นพรหมจรรย์ อันเป็นที่อาศัยอย่างยิ่ง คือเป็นที่อาศัยชั้นสูงสุด และด้วยอริยมรรค อันเป็นพรหมจรรย์เก่าแก่ แม้ความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจบความคิด ชื่อว่าสำเร็จแล้วด้วยอริยมรรคนั่นแหละ เพราะพระบาลีว่า ตรัสรู้สัจจะทั้งหลายด้วยพระองค์เอง ในสิ่งที่ไม่ทรงได้ฟังมาก่อน และทรงบรรลุความเป็นผู้ทรงรู้ทุกอย่างในสิ่งเหล่านั้น และทรงบรรลุแม้ความเป็นผู้ชำนิชำนาญในธรรมอันเป็นกำลังทั้งหลาย บทว่า เหมือนอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเทียว คือพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นแหละฉันใด คนทั้งหลายหวังอยู่พูดว่า โอ้หนอ พระชินเจ้าสี่พระองค์พึงเที่ยวจาริกแสดงธรรมในทิศทั้งสี่ บนพื้นชมพูทวีปเดียว ต่อมาคนพวกอื่น หวังการเสด็จท่องเที่ยวไปด้วยกันในสามมณฑล ก็กล่าวว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามพระองค์ คนอีกพวกหนึ่งคิดอยู่ว่าการบำเพ็ญพระบารมีจนครบ10 ทัศแล้ว เกิดพระพุทธเจ้าสี่หรือสามพระองค์ขึ้นมา ยากที่จะได้ แต่ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียว พึงประทับประจำแสดงธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียว เสด็จท่องเที่ยวไป แม้เมื่อเช่นนี้ ชมพูทวีปก็จะพึงงดงาม และพึงบรรลุหิตสุขเป็นอันมาก ด้วยเป็นแน่ จึงกล่าวว่า โอ้หนอ ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ดังนี้เป็นต้น พึงทราบวินิจฉัยในบทว่า นี้ไม่ใช่ฐานะ นี้ไม่ใช่โอกาส ดังต่อไปนี้ คำทั้งสองนี้ คือฐานะ โอกาส เป็นชื่อของกาลนั่นแหละ จริงอยู่ กาล วงเล็บ เหตุ วงเล็บปิด ชื่อว่าฐานะ เพราะผลย่อมตั้งอยู่ในที่นั้น เพราะความที่ผลเป็นของเป็นไปเกี่ยวเนื่องกับเหตุนั้น และเหตุนั้นก็เป็นเหมือนโอกาส จึงชื่อว่า อวกาศ เพราะความที่ผลนั้น เว้นโอกาสนั้นเสียไม่มีในที่อื่น บทว่ายัง เป็นปฐมาวิภัตติ ลงในอัฏฐตติยาวิภัตติ มีคำที่ท้าวสักกะทรงอธิบายไว้ดังนี้ว่า ในโลกธาตุเดียว พระพุทธเจ้าสองพระองค์พึงทรงเกิดขึ้นพร้อมกัน ด้วยเหตุใด เหตุนั้นไม่มี และจักรวาลหนึ่งเท่านั้น ชื่อว่าหนึ่งโลกธาตุ ในคาถานี้ว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์โคจร ส่องทิศให้สว่างไสว มีประมาณเท่าใด โลกตั้งพันก็เท่านั้น อำนาจของพระองค์ย่อมเป็นไปในพันโลกนั้น พันจักรวาล ชื่อว่าหนึ่งโลกธาตุ ในอนาคตสถานว่า พันโลกธาตุได้หวั่นไหวแล้ว ติสหัสสีจักรวาล มหาสหัสสีจักรวาล ชื่อว่าหนึ่งโลกธาตุในที่มาว่า อานนท์ ตถาคตเมื่อต้องการจะพึงใช้เสียงให้ติสหัสสีโลกธาตุ มหาสหัสสีโลกธาตุเข้าใจก็ได้ และแผ่รัศมีไปก็ได้ หมื่นจักรวาลชื่อว่าโลกธาตุในที่มาว่า และหมื่นโลกธาตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงหมายถึงหมื่นโลกธาตุนั้น ตรัสว่าในโลกธาตุหนึ่ง ดังนี้ ก็ที่เท่านี้ ชื่อว่าเขตแห่งพระชาติ ถึงในเขตแห่งพระชาตินั้น ยกเว้นประเทศส่วนกลางแห่งชมพูทวีปในจักรวาลนี้เสียแล้ว ในประเทศอื่น พระพุทธเจ้าทั้งหลายหาได้ทรงเกิดขึ้นไม่ ก็แหละ พ้นจากเขตแห่งพระชาติไป ไม่ปรากฏที่เสด็จเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย บทว่า ด้วยประโยชน์อันใด คือด้วยประโยชน์แห่งปวารณาสงเคราะห์ใด บทว่า ด้วยวรรณะและด้วยยศนั่นเทียว ความว่า ด้วยเครื่องแต่งตัวและบริวาร และด้วยบุญยสิริ สาธุศัพท์เป็นไปในความเลื่อมใสในบทนี้ว่า สาธุท่านมหาพรหม บทว่า พิจารณาแล้วยินดี คือรู้แล้วจึงยินดี ใครๆไม่สามารถกำหนดว่า เท่านี้แล้วกล่าวได้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงมีพระปัญญายิ่งใหญ่มานานเพียงไรแล้วเทียว ที่แท้ พระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราพระองค์นั้น ทรงมีพระปัญญายิ่งใหญ่มานาน คือนานเหลือเกินมาแล้ว เพราะฉะนั้น พวกท่านจะสำคัญอย่างไร ทีนั้น สนังกุมารพรหม มีความประสงค์จะแก้ปัญหานั้นด้วยพระองค์เองทีเดียว จึงตรัสว่า ท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ไม่น่าอัศจรรย์เลย ข้อที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงบำเพ็ญพระบารมี ทำลายยอดมารทั้งสามที่โพธิบัลลังก์ ทรงมีพระญาณที่ไม่ทั่วไป ซึ่งทรงแทงตลอดแล้ว พึงกลายเป็นผู้ทรงมีพระปัญญายิ่งใหญ่ในบัดนี้ อัศจรรย์อะไรในข้อนี้ แต่เพื่อนเอ๋ย ข้าพเจ้าจักบอกพวกท่าน ถึงความที่พระองค์ยังดำรงอยู่ ในประเทศญาณ แห่งพระโพธิญาณที่ยังไม่แก่กล้า ก็ทรงมีพระปัญญายิ่งใหญ่จริงๆแม้ในเวลาที่ยังทรงมีราคะเป็นต้น เมื่อจะทรงนำเอาเหตุการณ์ที่ถูกพบเปิดมาแสดงจึงตรัสคำเป็นต้นว่า ภูคะปุพพังโพ ดังนี้ คำว่าปุโรหิต คือที่ปรึกษาสำหรับพร่ำสอนกิจทุกอย่าง บทว่าโควิน คือได้รับอภิเษกด้วยการอภิเษกให้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน ก็โดยปกติ เขามีชื่อเป็นอย่างอื่นแท้ๆตั้งแต่เวลาได้รับอภิเษกแล้ว ก็ถึงการนับว่าโควิน คำว่าโชติบาล คือชื่อว่าโชติบาล เพราะรุ่งเรืองและเพราะรักษา ได้ยินมาว่า ในวันที่โชติบาลเกิดนั้น อาวุธทุกชนิดลุกโพลง แม้พระราชาเมื่อทรงเห็นพระแสงมงคลาวุธของพระองค์ลุกโพลง ในเวลาใกล้สว่าง ก็ทรงกลัว ประทับยืนแล้ว โควินไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าตรู่ กราบทูลถามการบรรทมเป็นสุข พระราชาตรัสตอบว่า ท่านอาจารย์ ฉันจะนอนเป็นสุขแต่ที่ไหน แล้วก็ทรงบอกเหตุนั้น มหาราชอย่าทรงกลัวเลย ลูกชายข้าพระพุทธเจ้าเกิดแล้ว ด้วยอานุภาพของเขา อาวุธทั้งหลายลุกโพลงทั่วทั้งพระนคร พระราชาทรงคิดว่า เด็กนี้จะพึงเป็นศัตรูแก่เราหรือหนอ แล้วก็ยิ่งทรงกลัว และเมื่อทรงถูกทูลถามว่า มหาราชพระองค์ทรงคิดอะไร ก็ตรัสบอกข้อความนั้น ที่นั้น โควินได้กราบทูลพระองค์ว่า มหาราชอย่าทรงกลัวไปเลย เด็กนี้จักไม่ทำร้ายพระองค์ แต่ว่าในชมพูทวีปทั้งสิ้น จักไม่มีใครมีปัญญาเท่าเขา ความสงสัยของมหาชนจักขาดสิ้น เพราะคำของลูกชายของข้าพระพุทธเจ้า และเขาจักพร่ำสอนกิจทุกอย่างแด่พระองค์ แล้วก็ปลอบโยนพระองค์ พระราชาทรงพอพระทัย ตรัสว่า จงเป็นค่าน้ำนมของเด็ก แล้วพระราชทานทรัพย์1,000 ตรัสสั่งว่า จงแสดงเด็กแก่เราในเวลาเป็นผู้ใหญ่ เด็กถึงความเติบโตโดยลำดับ เพราะความที่เด็กนั้นเป็นผู้รุ่งเรือง และเป็นผู้สามารถในการรักษา พ่อแม่จึงตั้งชื่อว่าโชติบาล เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่าโชติบาล เพราะความรุ่งเรือง และเพราะการรักษาดังนี้ บทว่า ละได้อย่างถูกต้อง คือสละได้โดยชอบ หรือบทว่า ได้โดยชอบ นี่เองเป็นปาฐะ บทว่าเป็นผู้สามารถเห็นและไตร่ตรองข้อความ คือเพราะเป็นผู้สามารถ อาจหาญ เป็นผู้เห็นข้อความ จึงชื่อว่าเป็นผู้สามารถเห็นข้อความ ชื่อว่าเป็นผู้สามารถเห็นและไตร่ตรองข้อความ เพราะย่อมไตร่ตรองข้อความนั้น ด้วยบทว่า อันโชติบาลมานพนั่นแหละ พึงพร่ำสอน ท่านแสดงว่า แม้พระราชานั้นก็ทรงถามโชติบาลนั่นแล แล้วจึงทรงปกครอง บทว่า ขอความเจริญจงมีกับโชติบาลผู้เจริญ ความว่า ความเป็นความเจริญ ความบรรลุคุณวิเศษ ความดีงามและมหามงคลทั้งหมด จงมีแก่โชติบาลผู้เจริญ บทว่า ถ้อยคำนำให้เกิดความบันเทิง คือจบคำปฏิสันถานอันเป็นเครื่องบรรเทาโศก เกี่ยวกับความตายโดยนัยยะเป็นต้นว่า อย่าเลยมหาราช อย่าทรงคิดเลย นี่เป็นของแน่นอนสำหรับสรรพสัตว์ บทว่า โชติบาลผู้เจริญ อย่าให้เราเสื่อมจากคำพร่ำสอน ความว่า อย่าให้เสื่อมเสียจากคำพร่ำสอน อธิบายว่า เมื่อถูกขอร้องว่าจงพร่ำสอน ก็อย่าบอกเลิกพวกเราจากคำพร่ำสอน ด้วยพูดว่าข้าพเจ้าจะไม่พร่ำสอน บทว่า จัดแจง คือจัดแจงแต่งตั้ง บทว่า พวกคนกล่าวอย่างนี้ ความว่า เมื่อพวกคนเห็นโชติบาลนั้นมีปัญญามากกว่าพ่อ พร่ำสอนกิจทุกชนิด จัดการงานทุกอย่าง ก็มีจิตยินดี กล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ โควินทพราหมณ์หนอ ท่านผู้เจริญ มหาโควินทพราหมณ์หนอ มีคำที่ท่านอธิบายอย่างนี้ว่า ท่านผู้เจริญ โควินทพราหมณ์ เป็นบิดาของคนนี้ ส่วนคนนี้เป็นมหาโควินทพราหมณ์ บทว่า กษัตริย์หกองค์นั้นโดยที่ใด คือกษัตริย์หกองค์ที่ท่านกล่าวว่า สหายเหล่านั้นใด เล่ากันมาว่า กษัตริย์เหล่านั้นร่วมพระบิดากับเจ้าชายเรณุทรงเป็นน้อง เพราะฉะนั้น มหาโควินจึงคิดว่า เจ้าชายเรณุนี้ทรงได้รับอภิเษกแล้ว จะแบ่งหรือไม่แบ่งราชสมบัติแก่กษัตริย์ทั้งหกองค์นั้น ถ้าไฉนเราต้องส่งกษัตริย์เหล่านั้นไปสู่สำนักของเจ้าชายเรณุโดยทันที แล้วทำให้เจ้าชายเรณุทรงรับคำมั่นให้ได้แล้ว จึงเข้าเฝ้ากษัตริย์ทั้งหกองค์นั้นอย่างที่ประทับ บทว่า ผู้ทำของพระราชา ได้แก่พวกข้าราชการ คือพวกอำมาตย์ บทว่า กามทั้งหลายเป็นที่ตั้งแห่งความเคลิบเคลิ้ม หมายความว่า การทั้งหลายที่ทำให้เมา ทำให้ประมาท อธิบายว่า เมื่อเวลาล่วงไปล่วงไป เจ้าชายเรณุนี้จะไม่พึงสามารถแม้เพื่อตามระลึกถึง เพราะฉะนั้น ท่านผู้เจริญทั้งหลายจึงมา คือจงดำเนินมา บทว่า ท่าน ข้าพเจ้ายังจำได้ คือเขาว่า ครั้งนั้นเป็นเวลาที่พวกคนชอบพูดความจริงกัน เพราะฉะนั้น เจ้าชายเรณุจึงไม่ตรัสคำไม่จริงว่า ข้าพเจ้าพูดเมื่อไหร่ ใครได้เห็น ใครได้ยิน แต่ตรัสว่า ท่าน ข้าพเจ้ายังจำได้ บทว่า ถ้อยคำที่พึงบันเทิง คือถ้อยคำต้อนรับเห็นป่านนี้ว่า มหาราช เมื่อพระราชาเสด็จสวรรคตแล้ว พระองค์อย่าไปทรงคิดอะไร นี่เป็นสิ่งแน่นอนของสรรพสัตว์ สังขารทั้งหลายเป็นแบบนี้ บทว่า ตั้งเป็นหน้าเกวียนทั้งหมด คือตั้งหมดทั้งหกแคว้นเป็นทางเกวียน พระราชาแต่ละองค์มีราชสมบัติ300 โยชน์ ประเทศที่เป็นที่รวมแห่งราชสมบัติของพระเจ้าเรณุ10 คาวุธ ก็ราชสมบัติของพระเจ้าเรณุอยู่ตรงกลาง เช่นกับเพดาน ทำไมจึงตั้งไว้อย่างนี้ กษัตริย์ทั้งหลายเมื่อมาเฝ้าพระราชาเป็นบางครั้งบางคราว จักไม่ทรงเบียดเบียนราชสมบัติของกษัตริย์องค์อื่น ทรงมาและไปโดยประเทศของตนของตนเท่านั้น เพราะเมื่อทรงหยั่งลงสู่ราชสมบัติขององค์อื่นแล้ว ตรัสอยู่ว่า พวกท่านจงให้อาหาร จงให้โค พวกมนุษย์ก็จะยกโทษ พระราชาเหล่านี้ไม่เสด็จไปทางแว่นแคว้นของตนของตน ย่อมทรงกระทำการเบียดเบียนพวกเรา แต่เมื่อเสด็จไปทางแว่นแคว้นของตน พวกคนก็ย่อมไม่สำคัญการเบียดเบียน ว่า พระราชาองค์นี้จะต้องได้สิ่งนี้และสิ่งนี้ไปจากสำนักของพวกเราทีเดียว มหาโควินคำนึงถึงข้อนี้ จึงตั้งไว้อย่างนี้ว่า เมื่อพวกพระราชาทรงบันเทิงพร้อมกัน จงครอบครองราชสมบัติให้ยืนนานเถิด ดังนี้ นครเจ็ดแห่งนี้ คือทันตปุระ แห่งแคว้นกลิง โปตนะ แห่งแคว้นอสัสกะ มาหิสดี แห่งแคว้นอวันตี โรรุกะ แห่งแคว้นโสจิระ มิถิลา แห่งแคว้นวิเทหะ และสร้างจำปาในแคว้นอังคะ และพาราณสี แห่งแคว้นกาสี เหล่านี้โควินสร้างไว้แล้ว อันมหาโควินนั่นแหละ สร้างไว้เพื่อประโยชน์แก่พระราชา พระนามเหล่านี้คือ สัตตภู พรหมทัต เวสภู พร้อมกับพระตะ เรณุ และสองทัตตรถะ ทั้งเจ็ดองค์นี้ ได้เป็นผู้ทรงภาระในครั้งนั้น เป็นพระนามแม้แห่งพระราชาทั้ง7พระองค์เหล่านั้น จริงอยู่ ใน7พระองค์เหล่านั้น ได้แก่องค์เหล่านี้คือ สัตตภูหนึ่ง พรหมทัตหนึ่ง เวสภูหนึ่ง พร้อมกับเวสภูนั่นแล คือภรตะหนึ่ง เรณุหนึ่ง ส่วนทัตตรถะมี2พระองค์ บทว่า ทั้ง7องค์ทรงมีภาระ คือทรงเป็นผู้มีพระภาระ ได้แก่ทรงเป็นมหาราชในพื้นชมพูทวีป จบการพรรณนาในปฐมภาณวาร